สวัสดีครับมาพบกับเกม Seven Knights Revival กันนะครับ คลิปนี้ก็ เราจะมา เปิดไข่นะครับ เป็นไข่ Odin นะครับ Odin Summon คลิปก่อนหน้านี้เราเล่นเป็นตัวปีศาจนะครับ อันนี้มาเล่นใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ 13 นะครับ Odin Summon อันนี้ก็เปิดมา น่าจะได้ 5 แพ็คนะครับ กับ เพชรที่เรามีอยู่ ก็เปิดกันเลยนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลย 5 แพ็ค ไม่ใช่ 10 ครั้ง เราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อีก 10 ครั้งนะครับ ปุ๊บ เอาอีกละ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบนะครับ เปิดอีกครั้ง อยากได้ตัวที่มันยิงปืนน่ะ ไม่อยากได้ตัวนี้เลย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ เรียบร้อย คงต้องใช้มันซะแล้วตัวนี้ อีกรอบได้ไหม โอ้ ได้มายานะครับ ก็จัดว่าโอเคนะครับ อีกรอบได้ไหม ปึ๊บ โอ้ ตัวนี้ละที่อยากได้ <laughs> อีกรอบได้ไหม หมดนะครับ ไดมอนด์ ก็หมดไปเรียบร้อยนะครับ น่าจะ 6 ครั้งเนาะเมื่อกี้ 6 หรือ 5 น่าจะ 6 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กับการ มาดูกันดีกว่า ว่าเรามีสัตว์เลี้ยงอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ เฮ้ย นี่ไง <coughs> Pirate King
ทำให้พวกมันเห็นพลังของเจ้า
คุณสมบัติ 15 นะครับ เป็นพวก นี่ไงมันเป็นตัวยิง โอเคนะครับ แล้วก็
ข้าเริ่มได้กลิ่นแห่งความชั่วร้าย
ไม่ใช่ตัวนี้ รู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยนะครับ ที่เปิดมาแล้วไม่ได้ตัว สายฮิลเลยนะครับ สำหรับตัวนี้กับมายาจะใช้ตัวไหนดี
อยากทำร้ายชายเบลล่าเลย
ใช่ จงสัมผัสกับความน่ากลัวซะ
ใช้หมีดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปแอบเล่นต่อดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ